เวลาที่มีค่าที่สุดในชีวิตคือเวลาที่เราให้โอกาสกับคนอื่น และเราให้โอกาสกับตัวเราเองในฐานะผู้ที่มาอุทิศตน วันนี้เรามีเครือข่ายจิตอาสา ที่มีทุกธุรกิจที่มีทุกเครือข่ายทั้งภาครัฐบาล ภาคราชการ ภาคเอกชนอยู่ในห้องนี้ และที่สำคัญนะครับ เรากำลังจะมาทำความดี เรากำลังจะมาช่วยเหลือแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่สำคัญ คุณคือผู้นำที่กำลังจะบำเพ็ญประโยชน์
บัดนี้ ได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้ว ในนามขององค์กรไลออนสากล ผมขอประกาศก่อตั้งสโมสรเอกชัยกรุงเทพ ภายใต้การนำของท่านไลออนอนุวัฒน์เลียงปาน พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหาร มีศักดิ์และสิทธิ์ที่จะบริหาร ไลออนตามธรรมนูญข้อบังคับ ของไลออน สากล ตลอดไปครับ
และสโมสรไลออนส์ราชพฤกษ์และเอกชัย พร้อมคณะกรรมการบริหารที่ก่อตั้ง ขอให้ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความราบรื่นด้วยความสำเร็จ และมีความเจริญก้าวหน้าเป็นที่พึ่งของผู้ยากไร้เป็นสะพานบุญของสังคมไทย ประสบความสำเร็จนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอเชิญพวกเราปรบมือ
นายกตู่เหมือนกับท่านนายก